สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการการสอนการใช้ Excel นะครับของวิชาเตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ โดยอาจารย์ Toungsit Sonkhum นะครับ จากที่เราเคยเรียนในชั้นเรียนมาแล้วนะครับ วันนี้จะมาต่อด้วยเรื่องของการจัดรูปแบบ การแสดงผลนะครับ ในการจัดรูปแบบการแสดงผลของ Excel เนี่ยสามารถใช้ส่วนที่เราเรียกว่า Custom นะครับ ก็อันนี้ให้ดูเลยครับว่าถ้าเมนูของ ตัว Excel เป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเมนูเป็นภาษาไทยก็ใช้ชื่อสีเป็นภาษาไทยในการกำหนดรูปแบบของสีนะครับ การจัดรูปแบบตัวเลขนะครับ ก็จะตาม รูปแบบ ที่เรากำหนดไว้อย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับ มีเลขแบบสกุลเงินนะครับ สกุลเงินที่เป็นทศนิยมนะครับเลขที่มีค่าเป็นลบ การใส่เครื่องหมายวงเล็บ การใส่เครื่องหมายวงเล็บค่าลบนะครับ ที่ต้องสังเกตเพิ่มเติมคือค่าที่เป็นข้อความนะครับ เราจะใส่ภายใต้เครื่องหมาย ฟันหนูนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับที่แสดงผลแล้วนะครับ เลขศูนย์ แทนตัวเลขนะครับ ตัวชาร์ปก็แทนตัวเลข สองตัวนี้จะแตกต่างที่ว่า ถ้าเรามีหลักมากกว่าหนึ่งหลัก นะครับ เลขศูนย์ก็จะแสดงทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมี หลักเดียวนะครับ ใช้เครื่องหมายชาร์ปก็จะแสดงเลขหนึ่งค่านะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวถัดไปนะครับ อันนี้ก็แทนตัวอักษรหนึ่งตัวนะครับ ค่าที่เป็นจุด period นะครับ รูปแบบตัวอย่างนะครับ เรากำหนดพิมพ์ค่านี้ลงไปในตัว Custom Format นะครับ อย่างเช่น เราพิมพ์ค่าเลขนี้นะครับเวลาพิมพ์พิมพ์ปกติได้เลยนะครับ พิมพ์ค่า ห้าสิบห้า เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ในพิมพ์ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวเลข หกสิบห้าจุดสาม ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เรา คลุมข้อมูลนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรง format type นะครับ ด้วย ข้อความนี้นะครับ ผลลัพธ์จะได้เป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวลองดูในตัวอย่างกันนะครับ ทดลองแล้วนะครับ ข้อมูลที่เป็นบวกก็แสดงตัวเลขเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีเครื่องหมายคอมมานะครับ เป็นรูปสีน้ำเงิน เครื่องเครื่องหมายที่เป็นค่าลบก็แสดงเป็นเครื่องหมายในวงเล็บนะครับ มีค่าลบนำหน้า ข้อมูลที่เป็นศูนย์ก็แสดงข้อความว่าศูนย์นะครับ ถ้าเราใส่ด้วยข้อความแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ลองให้นักศึกษาทำเพิ่มเติม เรามาดูตัวอย่างใน Excel กันนะครับ ว่ามันจะใช้แบบไหนนะครับ ครับจาก ตัวเลขที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เรามาลองใส่ตัว format กันนะครับ อย่างเช่นเลขชุดแรก นะครับ จะเป็นตัวเลขธรรมดาปกตินะครับ เมนูผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะนั้นผมต้องใช้ตัว สีที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนข้อความเป็นศูนย์ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นชุดที่เป็น format นะครับจะลองดู copy นะครับ ส่วนใหญ่ที่เกิดผิดก็จะพิมพ์ผิดตำแหน่งนะครับ นักศึกษาต้องดูตำแหน่งให้ดีนะครับ ก็ไปที่ general ตรงส่วนนี้นะครับ format more number นะครับ format แล้วก็เลือก custom วางไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลองกดดู อันนี้จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถ้าตัวเลขไหนที่เป็นบวก นะครับ ก็จะขึ้นเป็น blue นะครับ แล้วก็รูปแบบขั้นตัวเลข ตามที่เรากำหนดรูปแบบไว้ ถ้าเป็นลบนะครับ ก็ใส่วงเล็บ ถ้าเป็นเลขศูนย์นะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับขึ้นข้อความให้เป็นเลขศูนย์นะครับ อันนี้คือรูปแบบของการใช้ ในหนึ่ง ชุดข้อมูลนะครับ จะใส่ Custom Format ได้เพียงหนึ่งตัวนะครับ มาลองดู ชุดอื่นกัน นะครับ เอาตัว นี้ ดีกว่านะครับ ตัวนี้ดีกว่า วิธีการเหมือนกันนะครับ เราเลือกชุด Copy ข้อมูลก่อน เลือก Copy ข้อมูล แล้วอยากให้ตัวไหน คือถ้าเลขไหนที่น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ จะแสดงวงเล็บ นะครับ แล้วก็ค่าลบ แบบตัวนี้เลยนะครับ ตัวเลขชุดนี้ผมใช้ Custom นะครับ แล้วก็วางไว้ไหมฮะ เลขชุดเดียวกัน นะครับ นะฮะก็จะได้เป็น ลบหนึ่งร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นตัวนี้ล่ะ นะครับ เลขก็จะเป็น เลขที่เป็นทศนิยมนะครับ ลองดู ผมลองตัวนี้ ชุดนี้นะครับ Custom นะฮะหนึ่งดอลลาร์นะครับ แล้วก็จุดศูนย์เซนต์หนึ่งดอลลาร์กับยี่สิบเซนต์นะครับ ข้อสังเกตคือเลขที่เป็นชุดก็ยังปกติอยู่เห็นไหมครับ เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลข หนึ่งจุดสอง เลขที่ไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมฮะ ลองดูอีกเลขอีกเลขนะครับ อันนี้เปลี่ยนมา ถ้าน้อยกว่า สิบเอ็ด ให้ low นะครับ มากกว่า ยี่สิบ ให้ขึ้นว่า high นะครับ แล้วก็ นอกจากเหนือจากนี้ก็จะเป็น average นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับครับต้องต่อ เห็นไหมฮะ น้อยกว่า สิบเอ็ด กิน average นะครับ ยี่สิบ ก็ ตัว average นะครับ ยี่สิบสาม high ถ้าอยากให้เป็น low ต้องเป็นเลขอะไรครับ เลขสิบ ผมใส่เลขสิบลงไป กิน low เห็นไหมครับ ตัวเลขข้างในก็ยังเป็นตัวเลขเดิมนะครับ ค่าไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่รูปแบบการแสดงผล นะครับ ให้นักศึกษาลอง ทบทวนและลองทำดูนะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเลขชุดนี้กลับมาให้เป็นเลขปกติเหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าที่ ให้เลือกช่วงข้อมูลนะครับ แล้วก็กด clear format ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนกับที่เราได้ป้อนไว้เบื้องต้นนะครับ ลองทบทวนดูนะครับ ทิ้งท้าย ช่วงท้ายคลิปนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักศึกษาลองทำนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพไฟล์ขึ้นไว้ให้ให้นักศึกษาได้ลองทำนะครับ วิธีการหมายความว่าไง เดี๋ยวผมทำใน Excel ให้ดูแล้วกันนะครับ การจัดรูปแบบ Cell วิธีการนะครับจากในตัว PowerPoint เมื่อกี้นี้นะครับ เราจะมีเลขชุดนี้สองชุดนะครับ ที่ผมจะเตรียมไว้ให้ นักศึกษาเอา รูปแบบการแสดงผลนะครับของแต่ละตัว ใส่นะครับของตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์คล้ายๆกับ ด้าน ด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ <coughs> เช่นตัวนี้ อยากให้แสดงผล นะครับ โดยใช้ format เป็นแบบ ศูนย์ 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 อันนี้ลองสังเกตไหมครับ มีศูนย์เพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะ ถ้าเป็นเลขศูนย์นะครับ จะสนใจตำแหน่งนะครับจำนวนตำแหน่งเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเป็น sharp ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดไป Custom กดพิมพ์ sharp ลงไปนะครับ เลขก็ยังเป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะ sharp ไม่สนใจตำแหน่งนะครับ ให้เป็นค่าเดิม นะครับ ส่วนค่านี้ล่ะ ใส่ข้อความนั่นหมายความว่าข้อนี้ก็จะแสดงเป็น M S G แล้วก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง เห็นไหมครับ ให้นักศึกษาลองทำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัว ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไปให้นะครับ แล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับ